สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราดูอาหารจีนนะ
ใส่หม้อนะ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel พากินพาเที่ยวค่ะ วันนี้พากินเนี่ย อันนี้เป็นอาหารเชฟค่ะ อันนี้คือลาบแม่นบออันนี้ลาบหม
กินไดู้ เลย
อันนี้เชฟใหญ่เขาซื้อมาฝากอะไอ้ผลไม้ นะ เราก็เดินไปทำไปกินไป แล้วก็ดูจากสภาพเนี่ย วันนี้เขามีแจ่วบองด้วยเด้อแม่นบอเนี่ย
อะไรอ่ะ
แจ่วบอง
อะไรอะไร
แจ่วบองไม่พอมีน้ำพริกกะปิอีกต่างหากเลย
หนูน้ำพริกกะปิหนูชอบอยู่แล้วไง
อันนี้เป็นอาหารเที่ยงก็คือลูกเขาเรียกว่าลูกค้าไปหมดแล้ว เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องกินแล้วค่ะ ตอนนี้ ลองมาดูนะหลังสภาพกินว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้คือสภาพหลังกินค่ะ
ดูคนกินเนี่ย
ดูไม่ไม่คือเราจะไม่ถ่ายให้เห็นหุ่นคนกินนะ
ไม่เห็นนี่นะ
หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้อาหารเที่ยงเรา ทำไมไม่ขึ้น วันนี้ก็เชฟก็ใจดีอีกแล้วค่ะ ทำกับข้าวให้เรากิน มีอะไรคะเนี่ย มีน้ำพริก มีอะไรผัดซีอิ๊ว ไก่ทอด ปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มนี่ก็เชฟเขาก็ทำเองเด้อ แกงเขียวหวานวันนี้
เอาไข่ใบหนึ่งนะ